สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิ้นอูก้านะคะ แล้ววันนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าสถานที่ที่มิ้นอยู่มันไม่ใช่ห้อง stream ของมิ้น เพราะว่าวันนี้เรามากันที่งานเปิดตัวจอใหม่ของ ZOWIE ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวที่เฮิร์ตเยอะที่สุด เป็นตัว สองห้าแปดหก เอ็กซ์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในงานเปิดตัวจอตัวนี้มีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นบ้าง แล้วก็มีบูธและมีจอให้เราทดลองไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันดีกว่าค่ะ นี่แอบให้ดูอันนี้ก่อนแวบๆ นี่วันนี้เรามางานเปิดตัวจอนี้ ต้องบอกเลยว่ามิ้นท์เป็นคนที่ใช้จอ ZOWIE มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย ตอนนี้ปัจจุบันใช้ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มิ้นจะได้ตัวนี้กลับบ้าน ทุกคนว่ามิ้นจะได้ปะ ได้ไหมตากล้อง ได้ ได้ก็ได้อะ
We are proud to announce new additions to the X L series.
<laughs> นี่นะคะ สองห้าแปดหกเอ็กซ์ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ DyAc ที เอ็ม ทู ด้วยนะ เป็น Gaming Monitor
Both are using fast T N panels and newly upgraded DyAc two technology.
ไปเข้าไปดูข้างใน กัน งานวันนี้นะคะก็จะจัดที่
Fast T N panel with its fast-linear response time can reveal enemy outlines quicker during flashbang attacks.
โรงแรมสยามแอท สยามนะคะซึ่ง ก็จะ มีภาพข้างในประมาณนี้เลย
The dynamic image blurring due to the panel's inability.
ถ่ายรูปแบบสวยเซ็กซี่ ตอนนี้เรา มีแอบเห็นสิ่งที่น่า
The upgraded dual backlight design not only provides F P S players with clearer visuals and dynamic aiming and spray control, but are also more friendly to your eyes.
สนใจบางอย่างก่อนที่ เราจะเข้าไปดูข้างในก็คือตรงนี้มีโซน อาหารที่ เรียกได้ว่า กินจุจุ กินแบบจุใจ นี่โซนอาหาร
Moreover, built in the monitor panel, DyAc two functions independently and doesn't require any separate P C,
น่าอีสไหม เป็น งานที่ happy มากเลยนะเพราะ ว่านอกจากเราจะได้เห็นจอใหม่เรายังได้อีสอาหารพวกนี้
ensuring no impact on game performance.
เดี๋ยวหลังจากดูจอเสร็จอะ
Settings to share now has auto game mode feature.
หามินได้ที่แถวนี้นะ
Besides downloading, save, share your settings, it will
<laughs> ไปเรา ไปดูตรงโซนนั้น กันจริงๆงานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่
outlook of the latest fresh to the industrial grade bearings into the height adjustment, smoother adjustment to the exact desired height.
เปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาลงทะเบียนเพื่อ ลุ้นรับเพื่อลุ้นรับ เพื่อลุ้นรับ บัตรเชิญมางานนี้
Is continue to evolve, refining details to ensure players can perform their play in games.
เราก็จะได้แบบของที่ระลึกตรงนี้อะไรเงี้ย ถ้าใครที่แบบเป็น ผู้โชคดีที่ได้มางานอะนะ ซึ่งของที่เขาแจกเนี่ยเขาก็จะมีปืนอันนี้นะคะ ทำไมเขามีปืนเยอะจัง
This is a brief introduction of the new X L monitor.
เอาเขาให้ เรายิงเหรอ
Feel free to D M us if you have any.
เออ ว่า
Fast T N panel with its outlines clearer during flashbang.
เราจิงโจ้มา มากพอแล้ว ถึงเวลาที่ เราจะต้องชินจังจอมแก่น
More overdrive is required to enhance response speed, leading to dynamic image blurring due to the panel's inability to handle the load.
เฮ้ย นี่ถ้า เป็นคนจริงๆนี่ตุยแล้วนะเนี่ย โอ้โห แม่นขนาดนี้ คนที่มางานวันนี้ก็คือจะรับกล่องสุ่มเมาส์ไปเลยฟรี เพียงถ่ายภาพตัวเองในงานอีเวนต์ แล้วก็โพสต์ลง Facebook Instagram แล้วก็
We are proud to additions to the X L series.
รับกล่องสุ่มเมาส์ ซึ่งกล่องสุ่มเมาส์เนี่ยไม่คิดว่าคือตรงนี้ ถ้าใครที่แบบเป็นผู้โชคดี
Both are using fast T N panels, DyAc two technology,
ก็จะได้เมาส์ ZOWIE ไปเลย เจ๋งแจ๋วอ่ะ อันนี้ก็เป็นจอที่เขาเอามา
leading to dynamic image blurring due to the panel's
ให้ test ก็คือ ให้ดูว่าแบบ สองร้ ร้อยสี่ สิบเฮิร์ตซ์อ่ะมันจะวิ่งยังไง
To handle the load.
เห็นป่าวว่าแบบมันมีความ smooth มาตรฐานของจอทั่วไปอ่ะมันจะอยู่ที่
Dynamic accuracy technology, DyAc two.
หกสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหม ซึ่งเราลองดูตัวนี้นี่
The upgraded blue backlight design not only provides F P S players with clearer visuals at dynamic aiming and spray control, but are also more friendly to your eyes.
มันไม่ค่อย smooth ใช่ป่ะแต่พอเรา เพิ่มเอฟ พี เอสขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมี ความ smooth มากขึ้น เพราะฉะนั้น เขา เรียกว่า refresh rate ของจอมันทำให้การเล่นของเราอ่ะมันมีความ smooth แล้ว ก็แบบแม่นยำมากยิ่ง
Moreover, built in the monitor panel, DyAc two functions independently and doesn't require any sync.
ขึ้น เขาก็จะมีโซนให้เราแบบ test จอเลยอะไรอย่าง นี้ อันนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ
X L seven to share now has Auto Game Mode feature.
เฮิ ร์ตซ์ แล้ว ก็ นี่คือตัวใหม่ใช่
Besides download, share your settings, it will auto-apply different color settings based on your use,
ไหมห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เขาก็จะมีให้ test ดูเลยว่าอุ้ยลองดูดิ มินว่ามันลื่นมากเลยอะดูเฉยๆอะอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่ผ่านๆ
allowing easier and smoother adjustment to the
ไปใช่ป่ะปอลองจ้องดู ปอลองจ้องตัวใดตัวหนึ่งนะแล้วมองมองตามไปอะมัน smooth มากเลยอะอันที่
The new monitor series continue to evolve, refining details to ensure players can perform their best consistently in games.
สี่ร้ อยเก้าสิบเก้าเฮิร์ตซ์อะ ใช่ป่ะ อันนี้คือจอรุ่นใหม่ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เราอาจ จะคิดว่าจริงๆ
If you have any questions.
แล้ว refresh rate จออาจจะเห็นได้สูงสุดแค่ประมาณแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยแต่จริงๆ เท่าที่มินลองใช้มา ก็คือปัจจุบันใช้ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์อะมันมีความลื่นจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอะ
We are proud to announce new additions to the X L series.
อยาก ได้มิน คิดว่ารอตัวนี้เลย เป็นตัวที่แบบสุดสุดมากๆ เดี๋ยววันนี้จะ
Both can reveal enemy outlines quicker during flashbang attacks.
มีกิจกรรม ที่จะให้เราเล่นเกม แข่ง
For I P S panel, more overdrive is required to enhance response speed, leading to dynamic image blurring due to the panel's inability to handle the load.
กับผู้ชมทางบ้านที่มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็ เหมือนได้ยินด้วยว่าถ้าใครที่ แบบ ได้ เอ็ม วี พีอ่ะก็คือจะได้จอกลับ บ้านไปโอ้โห แม่นมาก โอ้โห แม่นสุดๆ อันนี้คือเมาส์ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปล่าสุด อันนี้คือเมาส์รุ่นใหม่ของ ZOWIE ก่อนอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่น อี ซี วัน ซี ดับเบิลยู ซึ่งตัวนั้นอ่ะเป็นเมาส์ wireless ตัวแรกของ ZOWIE แล้วก็มี สาม ขนาด แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเมาส์ wireless ทรง balance เพราะฉะนั้นมินคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับมินมาก นี่ มันคือรุ่น ยู ทู ตัวนี้มินว่าแบบต้องจัดต้องโดนอะพอเราเล่นเสร็จใช่ปะเราจะชาร์จใช่ไหมเราก็วางไว้อย่างงี้เนี่ย เนี่ยชาร์จละ ง่ายปะโคตรดี ไม่ต้องแบบมาเสียบสายคือเสียบอันเนี้ยไว้ พอเราใช้ปุ๊บก็แบบเอาออกมาอย่างเงี้ยโคตรดี ต้องมีแล้วไหม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแข่งแบบเต็มราวกับผู้โชคดีทางบ้าน ซึ่งทีมที่ชนะได้ไปเลยเมาส์ตัวใหม่ นี่เป็น wireless รุ่น ZOWIE ยู ทู เอาไปเลยทั้งทีม แต่คนที่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ได้จอ ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อุ้ยห้องน้ำหนึ่งนี่ เก้าต่อแปด แล้ว อีกแค่สี่วินเท่านั้น เราจะได้เป็นเจ้าของเมาส์นี้
อ้าวไม่เอาจอแล้วเหรอ
ดูทรงแล้วไม่น่าถึง วันนี้เอาที่หนึ่งเลย เราจะเอาจอกลับบ้าน หรือไม่ก็เดี๋ยวเราเล่น สี่ต่อห้า เรา เอ็ม วี พี จัดออกไปเลย
ครับโอ้โห
<laughs> เราก็มาเจอพิธีกรสุดหล่อพี่ปีทริปด้วย พี่ทิพย์สนุกไหม
สนุกดีเพราะว่าจริงๆ ชอบ ZOWIE อยู่แล้วเป็นแบรนด์ที่ชอบ คือเอาจริงๆใช้มาตั้งเด็กอะผูกพันอะแล้วเขาชวนมาทำงานก็มาเลย ขนาดเมาส์ล่าสุดอะเราไปใช้ยี่ห้ออื่นอยู่พักหนึ่งใช่ไหมแต่พอเขามี
ใช่
wireless ไอตัว อี ซี สาม ซีดับเบิลยู อะก็ยังใช้อยู่
จริง จริงจริงๆตัวนั้นน่ะหนูชอบมาก แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเมาส์ทรง balance แล้วเจอไอ้ตัวเนี้ย
นี่ไง balance ละ
ยู ทูอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ลองเล่นคือแบบโคตรโหดอ่ะทางที่เพิ่งมาจับครั้งแรกนะคิดดู
แล้วทำไมไม่ชนะจะได้อย่างน้อยได้เมาส์
หนูอ่อน <laughs> ก็สนุกดีสนุกดี
ครับ
Monitors integrate new dynamic accuracy technology,
นี่ทุก คนใครที่มางานแล้วโพสต์รูปจะได้กล่องสุ่มเมาส์
DyAc two.
ZOWIE
The upgraded dual backlight design not only provides F P S players with clearer vision, but are also more friendly to.
มินโพสต์ไป แล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูเลย ดีกว่าว่าข้างในอ่ะเป็นเมาส์ อะไรเขาบอกว่าเป็นเมาส์ ZOWIE ทุกตัวซึ่งเราอ่ะเคยใช้เมาส์ ZOWIE มาหลายรุ่น
Moreover, built-in DyAc two independently and doesn't require any sync.
แล้วอยาก ได้รุ่นที่เป็น wireless อ่ะอีซีหุ้ย
Share now has auto game mode feature.
เฮ้ย เอฟวัน ซ
Besides downloading, save, share, outlook of the latest monitors are refreshed with industrial height adjustment mechanism.
ี เป็น balance เอฟ เคหนึ่ง ซี มันน่าจะเป็นรุ่นใหญ่ ถ้าเล็กหน่อยก็ต้องเป็น เอฟเคทู ว้า
Can reveal enemy outlines quicker during flashbang attacks.
ว โอเคนะอุ้ยมัน เป็นทรงยาวโอเคนะ
For I P S panel, more overdrive is required to enhance response speed.
โอ้กำลังอยากได้เมาส์ใหม่พอดี เลย โอเค และ นี่ก็คืออีก
Recover settings based on your usage scenarios.
อันหนึ่งของตากล้องนะคะเขาบอกว่าให้มินแกะให้เลย รออะไร
Outlook of the latest monitors are refreshed.
<gasps> สี ขาวอ่ะ
It has incorporated industrial grade bearings into the height adjustment.
กล่องขาว มาก่อนเลย มือขวาว่ะ อี ซีสอง
This is a brief introduction of the new X L monitor.
เอสีขาว รุ่นนี้เมื่อก่อนคือ แบบว่า
Feel free to D M us if you have any questions.
คนใช้เยอะมากจวด มากสีขาวอะหายากมากเมื่อก่อนอะเราก็ได้อีกหนึ่งกล่อง เราก็จะมา unbox
We are proud to fast T N panels and newly upgraded DyAc two technology.
ยอด สีขาวอะ เอาอะไร
S T N panel with its faster native response outlines quicker during flashbang attacks.
อี ซี สองชัวร์ เฮ้ย รุ่นของผู้ หญิง
For I P S panel, more overdrive is required to enhance response speed, leading to dynamic image blurring due to the panel's inability to handle the load.
ดีวิน่ารุ่นตอนนั้น มันเป็นแบบ เป็นทัวร์นาเมนต์ดีวี น่าที่แบบว่า เป็น เมาส์รุ่นผู้หญิงอะ ใช่ไหมจะ ได้
Players with clearer vision.
มางาน ZOWIE ได้อะไร
Moreover, built in the panel, DyAc two functions.
ได้เมาส์ โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับงานเปิดตัวจอ สองห้าแปดหก เอ็กซ์ ซึ่งเป็นจอรุ่นใหม่ของทาง ZOWIE นะคะมินก็
มีใครที่เป็น end user ทางบ้านมาแล้วยังไม่ได้ของรางวัลอยากรู้
ได้ของกลับไปเต็มเลยแผ่นรองเมาส์ได้เสื้อแล้วก็ได้เมาส์ที่เป็นกล่องสุ่มเมาส์นะทุกคนก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สนุกมากๆเลยก็ขอขอบคุณทาง
มีประมาณกี่คนครับ ยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้รับของรางวัลอะไรเลยนี่หนึ่ง
ZOWIE นะคะ ที่เชิญมินมาร่วมงานดีๆอย่างนี้นะคะ
คนนี้ได้ยัง
มินก็หวังว่าทาง ZOWIE เนี่ยจะจัดงานดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆต้องลองมาลองใช้จริงๆเพราะว่าเป็นจอที่ดีมากแล้วก็ได้มาตรฐานแล้วก็ใช้กันทั่วโลกเลยยังไงก็ฝากจอ
กล่องกล่องกล่องสุ่มไม่นับอ่ะสองคนใครยกมือบ้างนะขอขอยกมือสูงๆหน่อยสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ZOWIE ไว้ใน
มีประมาณหกคน
อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้มินก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับทาง ZOWIE นะ อยากจะขอเป็นแบบว่าถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆรีวิวสัมภาษณ์